คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะเก่งมีความสามารถมากประสบการณ์แล้วเนี่ยบอกเลยว่าใจดีสุดๆครับผม ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ยืมเงินได้ด้วยหรือเปล่า
เออ
ต้องลองดูต้องลองดู
อ่ะต้องลองถามนอกรอบ
<laughs> ครับผมและที่สำคัญนะอันนี้พูดไปอาจจะหาว่าแบบว่า หวังคะแนนหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยจะพูดอะไร
ก็หวังอาจจะหวังนิดนึงคือหน้าตาดีทุกคนครับในนี้เขาเขียนมาอย่างนี้แสดงว่าทุกคนในคณะเราเห็นตรงกันว่าอาจารย์ของเราหน้าตาดีทุกคนครับผม
อ่า อืม อ่าแต่ว่าเรื่องหน้าตาเนี่ยเอาจริงๆ ไม่ใช่แค่อาจารย์ไหมอะคณะเรานี่พูดถึงหน้าตา <laughs> ก็เห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้บนเวทีสองคน
ครับ ครับ
<laughs> หน้าตาก็ดีนะคะดีไหม
โอ้ยอย่าเอาความจริงมาพูดกันเลยดีกว่าครับ
เออหน้าตาดีคณะเราเนี่ยนอกจากอาจารย์แล้วก็นักศึกษาทุกคนเนี่ยหน้าตาดีจริงๆค่ะ
<laughs> จริงๆครับผมก็ วันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตา แหม อวยตัวเองนะฮะผมจริงๆก็ไม่ได้มีแค่เราสองคนฮะเพราะมีอีกหลายคนเลยและตอนนี้ครับจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
มาด้วยกัน4คนด้วยกันเขาจะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมของคณะเราซึ่งบอกเลยว่าคณะของเราเนี่ยนอกจากจะเรียนดีเด่นแล้ว
อ่า
กิจกรรมเนี่ยยังดีเด่นไม่แพ้กันแน่นอนครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคณะนิเทศเราอยู่แล้วเนาะเรื่องกิจกรรมอะ
ครับผม ครับ
แต่ก่อนจะไปเจอกับ พี่ๆกลุ่มนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ไม่ธรรมดาอีกเช่นกัน
ครับ
นั่นก็คือ
คืออะไรฮะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่านอกจากวิชาเรียนของคณะนิเทศเราแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกกลุ่มรายวิชาที่ปรับโฉมใหม่ค่ะ
ครับผม
ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าสนใจสุดๆไปเลย
ครับผม นั่นก็คือรายวิชา GE หรือว่า General Education นะครับผม
โอ้โหยเดี๋ยวนะ
ครับ
สำเนียงดีมากเลยขออีกรอบได้ไหมคะ
<laughs> General Education ครับผม
ไปต่อเลยค่ะ
เพื่ออะไรฮะ <laughs> ครับผมก็คณะนี้เนี่ยจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนน่าเรียนขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่ๆเขาแนะนำเลยดีกว่า เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
พิมพ์ว่า NamfahThunyaphat อ๋อไม่ใช่เรานะ พี่บดหล่อมากแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะหล่อวัวตาไฟล้มเลย